สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ก็อันนี้อัดจากตัวของโทรศัพท์นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับทำภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ แบบในตัวอย่างเนี่ยเขามาจากภาพนิ่งนะครับ เอาโทษครับ นี่เราทำมาจากภาพนิ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นภาพเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องแนะนำต้องบอกก่อนนะครับว่าจะทำได้เฉพาะในส่วนของ Canva Pro เท่านั้นนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ จากที่เคยลองนะครับ จากที่เคยลองโดยการใช้องค์ประกอบต่างๆ เนี่ย เราองค์ประกอบมาเรียงได้นะครับ แต่เราต้องเซฟออกไปก่อนแล้วก็อัปโหลดขึ้นมาใหม่ โดยใช้คำสั่งอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางอพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราคลิกเลือกนะครับในรูปบนรูปภาพที่เราต้องการนะครับ คลิกเลือกลงไป ผมจะทำรูปนี้นะครับ แล้วไปตรงคำว่าแก้ไข ด้านบนตรงนี้นะครับนี่ด้านบนตรงนี้คำว่าแก้ไขนะครับ แล้วก็สังเกตตรงคำว่า Magic Studio ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเลือกกดเลื่อนออกมานะครับ กดเลื่อนมาตัวแอปที่เราจะใช้ก็ชื่อว่า Image to Video ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปผีเสื้อกำลังบินอยู่แล้วก็คลิกลงไปนะครับ พอคลิกลงไปนะครับ เขาจะให้เรากำหนดเองแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยการพิมพ์ลงไป หรือจะใช้ให้ตัวของแอปเนี่ยเขาคำนวณให้ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยสร้างวิดีโอความยาวนะครับ 3 วินาทีกดลงไป แล้วก็ทำการรอนะครับ ตรงนี้เราจะรอให้เขาทำการคิดฉากคิดอะไรให้นะครับ ตรงนี้เราจะต้องรอนั่นเองนะครับ ย้ำที่จะทำได้ต้องเป็น Canva ตัว Pro เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำในลักษณะแบบนี้ได้นะครับอ่ะพอเสร็จเห็นไหมครับ เราก็จะได้ซีนแบบนี้มาแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการสมมติว่าซีนเนี้ยเราไม่เอา เราก็กดตรงคำว่าสร้างอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเราว่าโอเคแล้วซีนนี้เราจะใช้แล้ว หรือวิดีโอเนี้ยเราจะใช้เราก็กดคำว่าเพิ่มวิดีโอไปที่ดีไซน์ผมกดเพิ่มวิดีโอไปที่ดีไซน์นะครับพอกดเสร็จนี่วิดีโอก็จะมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการขยาย เราจะย่อจะขยายยังไงนะครับ ก็ทำการขยายวิดีโอให้เต็มในพื้นที่ที่เราต้องการอันนี้เมื่อกี้ผมอาจจะ crop ไปนี่นะครับ ถ้าเรากดเล่นปุ๊บนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้วิดีโอจากเมื่อกี้มานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับง่ายๆในการทำภาพนิ่งเป็นวิดีโอโดยตัวของ Canva นะครับ แต่ต้องเป็นตัวของ Canva Pro นะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดลิงก์ติดต่อใน QR code ที่ขึ้นเราสอบถามได้นะครับ แล้วก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับ